สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงาน ผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันนี้แจงมีเรื่องเล่าที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ฟังได้มาฟังอีกแล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักค่ะ เริ่มมาจากมีผลวิจัยนะคะ ของที่อเมริกาเนี่ยค่ะเขาไปสัมภาษณ์ผู้ชายที่เจ้าชู้มากๆเลยนะ เป็น player กลับใจนะคะ player คนนี้นะคะ หรือว่าคนที่เจ้าชู้นะคะ เขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยนะคะมีด้วยกัน 3 ประเภท ประเภทแรกก็คือเป็นคนที่ เก่งกล้าสามารถฉลาด เป็นคนที่หน้าตาดีฐานะดีนะคะ ประเภทที่ 2 ก็คือโอเค ไม่ได้เสียหายอะไร แต่เป็นคนที่ชอบทำงาน บ้าหางานหาเงิน อยู่กับบ้าน ไม่ได้แบบ ไปเขาเรียกว่าไม่ได้บริหารเสน่ห์นะคะ และประเภทที่ 3 นะคะ เป็นประเภทที่เหลวไหล ก็ดูแบบไม่ทำงานไม่ทำการนิสัยเสียอยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยมันมีด้วยกัน 3 ประเภทที่พูดไปใช่ไหม แต่ ผู้หญิงอ่ะจะชอบว่าเฮ้ยตัวเองอ่ะเจอแต่ผู้ชายที่เจ้าชู้ เจอแต่คนที่มีแฟนแล้วเข้ามาจีบ เพราะอะไร เพราะว่าประเภทที่2เนี่ยประเภทที่เขาดีๆตั้งใจทำงานทำเงินเนี่ยคือเขาก็จะไปโฟกัสเรื่องหางานไงเขาก็จะไม่ได้ฝึกหัดในการที่จะเข้าหาผู้หญิงก่อนนึกออกไหมส่วนประเภทที่3เนี่ยเหลวไหลก็คือตัดไปเลยเราก็ไม่เอาอยู่แล้วใช่ป่ะ ทีเนี้ยฉันใดฉันนั้น จากผลวิจัยเนี่ยนะคะที่ไปสอบถามมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคนไทยหรือว่าคนเอเชียเนี่ยผู้หญิงเอเชียนะคะมีโอกาสที่จะอกหักได้มาก เพราะอะไร เพราะค่านิยมที่เขาสอนกันมา จริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับปัจจุบันนี้แล้วนะคะ ค่านิยมที่ว่าก็คือสอนให้ผู้หญิงอะค่ะ conservative โอเค คุณจะต้องรอให้ผู้ชายเนี่ยค่ะเป็นฝ่ายมาจีบเราก่อน คุณจะต้องรอให้เขาเนี่ยเข้าหาก่อน แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าผู้ชายเขากล้ามากๆเนี่ย โดยมากเนี่ยเขาฝึกหัด เขาฝึก pattern เขาอาจจะเคยเจอแบบเข้ามาหาครั้งแรก โอ๊ยผู้หญิงไม่ชอบ เข้ามาหาครั้งที่2ผู้หญิงไม่ชอบ เข้ามาหาครั้งที่3ผู้หญิงไม่ชอบ จนสุดท้ายเขาอะมีการพัฒนาฝีมือจะกลายเป็นผู้ชายเจ้าชู้ขึ้นมานึกออกไหมกลายเป็นคนที่กล้าไปไหนไปชวนผู้หญิงออกเดทไม่เป็นไรไม่ปฏิเสธก็ไม่เป็นไรไม่อายอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นฉันใดฉันนั้นนะคะ เรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ เทคนิคมันมีแค่นิดเดียวจริงๆ ก็คืออยากจะบอกผู้หญิงไทยหรือผู้หญิงเอเชียนะคะ ตรงนี้ที่ฟังอยู่นะคะ คือถ้าเทียบกันนะกับผู้หญิงฝั่งตะวันตกอะค่ะ เขาจะสอนให้ผู้หญิงตะวันตกเนี่ยค่ะ รู้จักมี option รู้จักมีตัวเลือกในชีวิต เขาจะไม่ได้อายอะไรกับการที่จะชวนผู้ชายไปออกเดท เขาไม่ได้อายถ้าเขาได้คุยกับใครหลายๆคนไปพร้อมๆกัน ในกรณีที่เขาอะทำการเดททำการรู้จักนะคะ เดทก็เหมือนกับการกินข้าว ถ้าเราไม่ได้แบบว่าผูกสัมพันธ์โอเค commit เป็นแฟนอย่างเงี้ย คือคุณจะออกเดทคุณจะเจอกับใครอ่ะก็ได้ ฉันได้ฉันนั้นกลับมาจากเอเชียกลับมาถึงที่ผู้หญิงที่ไทยเนี่ยค่ะ ประเด็นก็คือถ้าคุณไม่อยากจะอกหักนะคะ จากนี้ต่อไปอะค่ะ คุณก็ควรที่จะต้องมีทางเลือกในชีวิตของคุณนะคะ ต้องจำเอาไว้เสมอว่าตัวคุณเองอะค่ะมีโอกาสที่จะเลือกได้เท่านั้นได้ดังเท่านั้นน่ะได้ต้องเลือกอะไม่ใช่เป็นการที่ผู้หญิงที่แบบถูกเลือกเหมือนใครเข้ามาจีบแล้วโอเคเอาคนนี้เป็นฝ่ายตั้งรับเป็นฝ่ายรอตลอดเวลาแบบเนี้ย ถ้าเราเป็นฝ่ายรอแบบนี้ตลอดเวลาเนี่ยเรามีโอกาสสูงมากๆที่จะได้เจอผู้ชายที่เขา เข้าหาก็คือผู้ชายเจ้าชู้นี่แหละคือถ้าเป็นผู้หญิงตั้งรับอ่ะคุณจะมีโอกาสสูงที่คุณจะได้เจอผู้ชายเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตค่ะก็ที่บอกไปนะจริงๆแล้วทุกอย่างสิ่งอะค่ะ เราอะถ้ามีปัญหาอะไรเราก็ต้องกลับไปดูต้นตอว่าโอเคทำไมล่ะทำไมฉันถึงเจอแต่ผู้ชายเจ้าชู้ทำไมฉันถึงเจอแต่ผู้ชายที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วเอ๊ะเพราะว่าฉันเป็นแบบพฤติกรรมประมาณนี้หรือเปล่าย้อนกลับไปถ้าเทียบกับชีวิตตัวเองของแจงเองนะสมัยแบบเป็นเด็กน้อยแบบสาวๆนะคะก็จะแบบเรียบร้อยเนาะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ได้กล้าแบบนี้นะคะตอนนั้นเนี่ย คำถามที่ถามตัวเองตลอดเลยว่าทำไมตัวเองมีแต่ผู้ชายเจ้าชู้ผู้ชายมีแฟนมีครอบครัวแล้วเนี่ยเข้ามาจีบ ก็เพราะพฤติกรรมที่เราแสดงออกไปถ้าเราเป็นคนที่ดูดีดีดูเขินอายดูเรียบร้อยมันก็เป็นตัว ล่อผู้ชายที่เป็นเสือสิงกระทิงแรดเนี่ยเข้ามาในชีวิตได้มากเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะฝากไว้จากตรงนี้นะคะจริงๆได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะก็อยากจะฝากไว้ว่าจริงๆแล้วอะค่ะถ้าคุณไม่ได้อยากเจอผู้ชายเจ้าชู้คุณเองก็ต้องเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองในการจะเลือกใครเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วคุณจะไม่เจอผู้ชายเจ้าชู้อีกต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ